แวววัน บทที่สิบเก้า กุลสตรี คุณจันทรเลิกแว่นตามองเพื่อนของธิดาสาวอย่างพิจารณา ลูกหนูเข้ามาขออนุญาตไปเชียงใหม่กับเพื่อนโถใจแม่น่ะไม่ค่อยอยากให้ไปเท่าไหร่หรอกจ้ะเป็นห่วงแต่รู้ว่าไปกับครอบครัวธำรงศักดิ์ก็ค่อยเบาใจทีแรกไม่บอกนี่จ๊ะว่าไปกับใครเขาว่าแล้วจะพาเพื่อนมาขออนุญาตด้วย แม่ถึงได้ถามว่าใครกันเพื่อนของลูกหนูถึงได้รู้ว่าไปกับครอบครัวท่านนายพลอย่างนั้นแม่จะไปว่าอะไร แม่น่ะรู้จักกับคุณแม่ของหนูจ้ะท่านเป็นเพื่อนนักเรียนรุ่นพี่อยู่ราชินีมาด้วยกันคุณแม่หนูน่ะท่านมีวาสนาได้เป็นคุณหญิงแล้ว แม่สิจ๊ะยังตอกต่อยเพราะคุณพ่อลูกหนูทำงานบริษัทลำพังแม่ก็ไม่มีสติปัญญาทำงานทำการอะไรจนได้รับพระราชทานตราตั้งวันๆก็สอนหนังสือไปเรื่อยไม่ได้ไม่ดีอะไรขึ้นมาหรอกจ้ะเป็นแค่เรือจ้าง แต่ก็เป็นงานที่มีเกียรติมากนะคะคุณแม่ของหนูสิท่านบ่นเรื่อยว่าเหงาเพราะไม่ได้ทำงานประจำท่านจึงไปทำงานอาสาสมัครกับกาชาดค่ะคุณแม่อยากทำงานประจำค่ะท่านว่าถ้าไม่ต้องตามคุณพ่อไปอยู่ต่างประเทศท่านก็ไม่ต้องออกจากราชการ รวิวรรณรีบตอบด้วยเห็นแววว่าถ้าเธอไม่พูดเสียบ้างมารดาของเพื่อนจะต้องพูดต่อไปอีกยืดยาว เอคุณแม่ของหนูท่านทำงานอะไรอยู่นะคะแม่ก็ลืมไปแล้ว ท่านอยู่กระทรวงยุติธรรมค่ะคุณแม่จบนิติศาสตร์รุ่นโบราณเชียวค่ะสมัยที่เรียนธรรมศาสตร์บัณฑิตโน่นนะคะท่านว่าถ้าอยู่ป่านนี้ก็จะได้เป็นผู้พิพากษาศาลเด็กไปแล้ว อุ้ย ไม่ดีหรอกหนูเด็กพวกนั้นยังกระทโมนโจรไพรไร้การอบรมเห็นแล้วจะกลุ้มใจตายพ่อแม่ปล่อยปละละเลยไม่อบรมให้เป็นกุลสตรีกุลบุตรเสียเลยรวิวรรณยิ้มคุณจันทรอบรมบุตรธิดาได้เก่งมากแน่ๆดูจากสุปราณีก็พอรู้หล่อนแสนหวานแสนเรียบร้อยเป็นกุลสตรีทุกกระเบียดนิ้ว ลูกชายของท่านคนหนึ่งที่รวิวรรณรู้จักก็นุ่มนิ่มสุภาพยิ่งกว่าผู้ชายทุกคนที่เคยรู้จัก อ้อจะพากันไปพักที่บ้านบนดอยนั่นนานสักเท่าไหร่จ๊ะ คงสักสามอาทิตย์อย่างมากค่ะ มีใครไปกันบ้างคุณจันทรซักละเอียดยิบ ก็มีคุณพ่อคุณแม่หนูคนขับรถแล้วก็เออพี่ชายของหนูคงไปพักด้วยชั่วคราวเท่าที่ปลีกงานไปได้ค่ะสักหนึ่งอาทิตย์อย่างมาก รวิวรรณเห็นสีหน้าของสุปราณีเปลี่ยนไป เด็กสาวเดาได้ทันทีว่าสุปราณีคงเกรงว่ามารดาจะไม่ให้ไปเพราะมีชายหนุ่มพักร่วมอยู่ด้วยจึงรีบบอกพี่ชายจะไม่พักอยู่นานแต่ผิดคาดคุณจันทรไม่ได้สนใจในเรื่องนั้น เท่านั้นเองหรือจ๊ะไม่เอาเด็กรับใช้ไปด้วยหรือ เด็กผู้หญิงนะจ๊ะจะได้ช่วยดูแลเสื้อผ้าทำโน่นทำนี่ไม่งั้นลำบากแย่สิจ๊ะรวิวรรณอึ้งไปทันทีหล่อนไม่เคยนึกถึงเรื่องนี้เลยชีวิตในต่างประเทศซึ่งหาคนรับใช้ยากและค่าครองชีพสูงทำให้หล่อนชินกับการทำงานช่วยตัวเองมารดาของหล่อนแม้จะดำรงตำแหน่งคุณหญิง มีบริวารมากหลายแต่ในยามไปพักผ่อนต่างจังหวัดท่านก็ไม่เคยกังวลถึงคนรับใช้ท่านและรวิวรรณช่วยกันทำอาหารง่ายๆรับประทานมื้อกลางวันก็เข้าร้านอาหารพื้นเมืองมื้อเย็นจึงหาร้านดีๆอาหารอร่อยและแปลกๆรับประทานเสื้อผ้าก็เก็บกลับมาซักบ้านชุดชั้นในรวิวรรณซักเองและบริการมารดาด้วย เรื่องฐานะน่ะลูกเก๋มันไม่ใช่ของแน่นอน คนเรามีขึ้นมีลงหัดช่วยตัวเองไว้ให้ได้น่ะดีคุณยายของลูกน่ะท่านบังคับให้ลูกๆทุกคนซักผ้ารีดผ้าเองหัดทำกับข้าวถูบ้านจัดดอกไม้ทำขนมเย็บที่นอนหมอนมุ้ง สมัยลูกน่ะยังสบายกว่าสมัยแม่มากนักแม่ไม่บังคับให้ลูกหัดทำกับข้าวเก่งๆทำขนมได้ทุกอย่าง เพราะเด็กสมัยนี้มีเรื่องอย่างอื่นต้องทำอีกมากมายไม่ต้องเย็บที่นอนหมอนมุ้งซื้อเอาสะดวกกว่า แต่แม่ก็อยากจะให้ลูกทำอะไรเป็นไว้บ้างนะจ๊ะไม่ใช่เอาแต่สำรวยถือว่ามีเงินมีทอง เราจะซื้ออะไรก็ได้แต่ซื้อคนเอาไว้ไม่ได้หรอกลูกคนใช้สมัยนี้หาดียากอยู่กันประเดี๋ยวประดาวก็ไป คุณแม่สอนรวิวรรณไว้อย่างนี้ รวิวรรณใช้เงินเปลืองแต่งตัวสวยสำอางอยู่เสมอแต่หล่อนช่วยตัวเองได้เสมอ เออเรื่องเด็กรับใช้นี่คิดว่าไม่เอาไปด้วยหรอกค่ะเพราะรถจะแน่นเกินไปแต่คนขับรถเขาจะช่วยทำอะไรอะไรให้ค่ะ แล้วบางทีคนเฝ้าบ้านพักเขาจะส่งลูกสาวมาช่วยดูแลค่ะ อ้อมีเด็กที่โน่นก็ค่อยยังชั่วหน่อยไม่อย่างนั้นไปถึงใครจะช่วยจัดผ้าเข้าตู้หรือกระเป๋าดูแลเข้าของจริงไหมจ๊ะหนู อย่างน้อย มันก็ยังช่วยล้างจานชามได้ ค่ะ เสียงตอบของรวิวรรณอ่อยลงทุกทีคุณจันทรห่วงลูกสาวเสียจริงๆ ถ้าไปคราวนี้ลูกสาวของท่านเป็นอะไรไปแล้วก็รวิวรรณไม่อยากนึกต่อเลยไหนๆก็บากหน้ามาขออนุญาตแล้วต้องทำให้สำเร็จถ้าไม่สำเร็จคุณพันสุรีเธอมิคลั่งตายหรือสู้หวังเอาไว้ออกเต็มที่ ลูกหนูน่ะไม่ค่อยแข็งแรงนักหรอกนะจ๊ะข้างบนดอยอากาศหนาวกว่าข้างล่างมากไหมจ๊ะหนูรวิวรรณ เดือนเมษาไม่หนาวเท่าไหร่หรอกค่ะแต่เอาเสื้อกันหนาวบางๆไปสักตัวก็ดีเผื่อฝนตกอากาศเย็นกว่าธรรมดา ลูกหนูน่ะเป็นหวัดง่ายต้องระวังสักหน่อยบนดอยมีเตามีครัวไหมจ๊ะหนูอากาศเย็นจะได้ต้มน้ำร้อนได้อาบน้ำอุ่นน่ะช่วยรักษาหวัดดี มีไฟฟ้าใช้ค่ะมีเตาไฟฟ้าเพิ่งต่อไฟจากพระธาตุค่ะสะดวกมากค่ะครัวก็มีค่ะจะให้ทำอาหารเช้ารับประทานข้างบนได้ก่อนจะลงมาข้างล่างไม่งั้นหิวแย่กว่าจะได้เข้าเมืองบนดอยอากาศเย็นมักจะทำให้ตื่นสายค่ะ อุ๊ยมีไฟก็ดีแม่กลัวนักเชียวว่าจะต้องจุดตะเกียงลูกหนูกลัวความมืดจ้ะสมัยก่อนนอนกับแม่จนโตพอนอนคนเดียวเลยกลัวต้องเปิดไฟนอนทุกคืน คุณจันทรมองลูกสาวอย่างเอ็นดู เอาละจ้ะได้ทราบเรื่องละเอียดแม่ค่อยสบายใจหน่อยยังไงยังไงแล้วก็ฝากลูกหนูด้วยนะจ๊ะตั้งสามอาทิตย์ โถ แม่คงนอนไม่หลับแน่เชียวคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงกลัวโน่นกลัวนี่ร่ำไปละจ้ะคนเป็นแม่แล้วก็เป็นซะอย่างนี้แหละ อ้อเมื่อกี้หนูว่าพี่ชายจะไปพักด้วยหรือจ๊ะ ค่ะแต่คงไม่นานเพราะต้องทำงาน ทำงานอะไรจ๊ะแม่นึกว่ายังเรียนหนังสืออยู่ซะอีกอายุห่างกันหลายปีสินี่ ค่ะพี่ชายหนูเป็นทหารค่ะทหารบกค่ะเพิ่งเรียนสำเร็จรุ่นที่แล้วนี้เองค่ะ อ๋อเป็นทหารตามรอยคุณพ่อคุณจันทรยิ้มหวานรอยยิ้มของท่านเหมือนลูกสาวมากใจของท่านคิดการไกลไปทันทีลูกสาวของเราแสนสวยแสนน่ารักน่าทนุถนอมส่วนชายหนุ่มคนนั้นท่านเคยเห็นเขาหนหนึ่งเมื่อขับรถไปส่งมารดาในงานชุมนุมนักเรียนเก่าหน้าตาหล่อเหลาเอาการไม่เลวเลยทีเดียวฐานะศักดิ์ตระกูลก็ดีอนาคตก้าวหน้ารอยยิ้มของคุณจันทรจึงหวานยิ่งขึ้น แม่ขาแม่อนุญาตให้ลูกหนูไปแล้วนะคะ เสียงนุ่มๆของสุปราณีดังขึ้น ลูกหนูรับรองว่าจะทำตัวให้ดีค่ะแม่ไม่ต้องห่วง จ้ะแม่เชื่อใจลูกหนูแต่อาทิตย์หนึ่งอย่าลืมส่งจดหมายมาถึงแม่นะจ๊ะส่งแอร์เมลจะได้เร็วหน่อยแม่จะได้ทราบว่าลูกหนูสบายดีแม่ก็สบายใจจ้ะ ค่ะแม่ลูกหนูจะส่งจดหมายเล่าอะไรอะไรให้แม่ฟังบ่อยๆเลยค่ะ ลูกหนูจะเขียนถึงแม่ทุกคืนเลยค่ะและสองสามวันส่งทีนะคะ รวิวรรณกระพริบตาทีเออแน่ยังกับลูกสาวจะไปต่างประเทศสักสามปี ถึงวันเดินทางหนูจะเอารถมารับที่นี่นะคะ รวิวรรณรีบบอกธุระเรื่องสุดท้ายแล้วลากลับหล่อนเริ่มมองเห็นความยุ่งยากที่จะเกิดขึ้นในการไปพักร้อนคราวนี้ลางๆ รวิวรรณคาดการไม่ผิดเริ่มแรกทีเดียวสุปราณีเมารถหล่อนไม่เคยเดินทางไกลนั่งรถนานๆทำให้หล่อนเวียนศีรษะทำท่าจะเป็นลมพันสุรีกุลีกุจอบริการตลอดเวลาเขาแอบบอกน้องสาวภายหลังว่า น้องหนูเมารถน่ะดีรู้เปล่าทำให้พี่ได้ประคองแม้น้ำหอมที่น้องหนูใช้น่ะ หอมจังชื่นใจ ค่ะชื่นใจแน่เธอขนเครื่องสำอางเครื่องหอมเครื่องประทินผิวไปหนึ่งกระเป๋าค่ะ ผู้หญิงเขาก็อย่างนี้กันทั้งนั้นแหละจ้ะน้องเก๋ใครเขาจะเหมือนเธอผิวเธอน่ะจะเสียหมดเพราะตากแดดตากลมไม่รักษาแดดร้อนก็ไม่ทาครีมป้องกัน น้องเก๋ไม่เห็นจำเป็นเลยไม่กี่วันก็หายผิววัยรุ่นน่ะผิวสวยธรรมชาตินะคะ พี่ชายของเธอกำลังคลั่งไคล้รวิวรรณบอกตัวเองหล่อนกำลังระอาสุปราณีขนเสื้อผ้ามาราวกับจะมาพักสักสามเดือนไม่ใช่สามอาทิตย์ ชุดอยู่กับบ้านชุดนอนเสื้อคลุมชุดเดินทางเสื้อหนาวทุกชิ้นหรูหราราคาแพงกรุยกรายและไม่เหมาะกับป่าเขาเลยจนนิดเดียว โอ้โห เธอเอาของมาซะจนฉันตกใจน่ะ รวิวรรณทักเมื่อเห็นกระเป๋าเดินทางสองใบโตๆของเพื่อน คุณแม่บอกให้เอามาแยะๆจะได้ไม่ต้องรบกวนคนซักจ้ะท่านกำกับการให้เด็กจัดของลงกระเป๋าให้เลยแยะไปหน่อย เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ก็ดีจ้ะ รวิวรรณรีบบอกเมื่อเห็นสุปราณีมีสีหน้าเขิน ดีกว่าไม่พอใช้แล้วต้องวิ่งไปซื้อ เมื่อขึ้นไปถึงบ้านพักคนขับรถและชาวพื้นเมืองซึ่งรับจ้างดูแลบ้านพักไว้ให้รีบขนกระเป๋าของเจ้านายขึ้นไปไว้ในห้องปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยรวิวรรณและสุปราณีพักห้องเดียวกันท่านผู้ใหญ่พักรวมกันอีกห้องหนึ่งถัดไปส่วนคนขับรถไปนอนที่เรือนครัว เอาละเราจัดของเข้าตู้ดีกว่านะ เสื้อแสงจะได้ไม่ยับมากมันอัดมาในกระเป๋าถ้าทิ้งเอาไว้นานๆมันจะยิ่งยับแล้วก็อับกลิ่นรวิวรรณแนะนำพลางเลื่อนประตูเสื้อผ้าให้เปิดกว้างเปิดกระเป๋าเอาไม้แขวนเสื้อออกมารื้อเสื้อกางเกงออกใส่ไม้แขวนแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้า จัดเสื้อผ้าเสร็จแล้วฉันจะพาเธอไปดูสวนลิ้นจี่ข้างล่างกับลานป่าสนสวยมากเชียวอากาศดี รวิวรรณคุยพลางทำงานพลางอย่างคล่องแคล่วหล่อนจัดเสื้อเกือบเสร็จจึงได้หันมามองเพื่อนและพบว่าสุปราณีเพิ่งแขวนเสื้อไปได้ไม่กี่ชุดท่าทางหยิบเสื้อคลี่ใส่ไม้แขวนของหล่อนนั้นเก้ๆกังๆอย่างน่าขันหล่อนเกรงว่าเสื้อจะยับจึงค่อยๆคลี่ออก ไม้แขวนยาวกว่าไหล่เสื้อผ้าสุปราณีก็พยายามจะยัดมันเข้าให้ได้โดยไม่รูดซิปหลังออกเสียก่อนรวิวรรณรีบพับชุดชั้นในชิ้นสุดท้ายของตนวางไว้ที่ชั้นวางของทางตอนล่างของตู้ ฉันจะช่วยนะของแยะนี่อีกนานกว่าจะเสร็จเอางี้ดีกว่าจัดไว้พอใส่สักอาทิตย์หนึ่งก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะที่เหลือวันหลังว่างค่อยจัดใหม่ หนึ่งอาทิตย์หรือจ๊ะถ้างั้นก็เอาเสื้อชุดที่อยู่บ้านออกมาห้าชุดก่อนฉันเอาออกมาแล้วสามชุดจ้ะกางเกงห้าตัวเสื้อเชิ้ตห้าตัวเอาไว้สลับกันวันไหนไม่ออกไปข้างนอกก็ใส่ชุดอยู่บ้านทั้งวันวันไหนออกไปค่อยเปลี่ยนกางเกงนะเสื้อในเจ็ดตัวชุดนอนเจ็ดชุด เอาชุดนอนออกมาทำไมตั้งเจ็ดชุด อ้าวก็เจ็ดคืนไม่เจ็ดชุดหรือจ๊ะ สุปราณีทำหน้างง เธอจะใส่ชุดนอนคืนละชุดที่นี่หรือจ๊ะบนนี้อากาศหนาวนะเสื้อนอนไม่สกปรกหรอกใส่ซ้ำได้จะได้ไม่ต้องซักมากตอนขากลับ โอ้ไม่หรอกจ้ะถ้าใส่ซ้ำฉันคงนอนไม่หลับแน่ถึงอากาศเย็นมันก็ต้องยับยุยี่แล้วก็มีเหงื่อ ตามใจเจ็ดก็เจ็ด กว่าจะเสร็จก็ทุลักทุเลเต็มทนพันสุรีมาทุบประตูเรียกให้ออกไปเดินเล่นสุปราณีวางเสื้อเปิดประตูออกไปยิ้มหวานพูดกันอยู่ครู่หนึ่งก็พากันปล่อยให้รวิวรรณเปิดตู้เสื้อผ้าปิดกระเป๋าใบมโหฬารของตนเองและของเพื่อนเข็นกระเป๋าไปไว้มุมห้องพอไม่ให้เกะกะกว่าจะได้ที่ก็เหนื่อยจนต้องหอบ ดูสิปล่อยให้เราเข็นอยู่คนเดียวคนอะไร รวิวรรณนั่งอยู่ในห้องได้ไม่นานพอหายเหนื่อยก็ออกมาวิ่งพลางกระโดดพลางอยู่ที่ลานสน อากาศบนภูเขาสดชื่นจนต้องสูดลมหายใจเข้าปอดแรงๆบนพื้นดินมีดอกไม้ป่าและกล้วยไม้ดินสีแปลกๆงอกอยู่เป็นระยะระยะพี่ชายและเพื่อนหญิงหายไปจากสายตา รวิวรรณเองก็ลืมนึกถึงด้วยมัวเก็บดอกกล้วยไม้ดินจนเต็มอ้อมแขนต้องเอาไปใส่แจกันเสียดายแต่ว่ามันเหี่ยวเร็วเหลือเกินกุหลาบที่ปลูกเอาไว้ก็ไม่มีดอกซะด้วย ไม่งั้นจะใส่วางตามโต๊ะแล้วก็แขวนกระบอกไม้ไผ่ให้เต็มระเบียงเชียวสวยเหลือเกินแต่ไม่หอม หล่อนกำลังเพลิดเพลินกับการจัดแจกันพี่ชายเดินหน้าตื่นเข้ามาขัดความสำราญ น้องเก๋จ๊ะน้องหนูหกล้มสงสัยขาจะแพลงดินที่นี่มันสูงสูงต่ำต่ำเดินเพลินๆไม่ทันระวังเลยล้มลงไปหินขูดเอาเลือดออกซิบๆเลย อ้าวแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนซะละจ๊ะ น้องหนูเดินขึ้นมาไม่ไหวพี่จะอุ้มมาก็ไม่ยอมบอกว่าไม่สมควร สีหน้าของเขาตระหนกจนรวิวรรณชักใจไม่ดี พาลูกสาวเข้ามาเที่ยวถ้าลูกสาวเขาเป็นอะไรไปเธอจะทำอย่างไร เป็นหน้าม้าไปชวนเพื่อพี่ชายแท้ๆ ตายละถึงกับขาแพลงเดินไม่ไหวเชียวหรือโอ้ย น้องเก๋ตายแน่แม่ของสุปราณีเขาไม่ด่าเก๋ตายหรือคะแม่เขาสั่งนักสั่งหนาฝากฝังมากับเราแหมพี่สุรีนะไปด้วยกันแท้ๆปล่อยให้เขาหกล้มได้อย่างนี้จะคุ้มครองเขาไหวหรือคะ พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องหนูจะหกล้มเพราะตรงนั้นมันไม่ชันเท่าไหร่เราเดินกันไปได้หน่อยเดียวน้องหนูเหนื่อยก็หยุดพักนั่งคุยกัน พอลุกจะลงคงเหยียบพลาดน้องเก๋อย่าต่อว่าเลยจ้ะเรื่องมันแล้วไปแล้วว่าแต่ว่าเราจะพาน้องหนูขึ้นมาได้ยังไงเขาไม่ยอมให้พี่อุ้มพี่เลยบอกว่าจะขึ้นมาตามเก๋ไปช่วยประคอง รวิวรรณถอนใจเฮือกใหญ่ วางดอกไม้และกระบอกไม้ไผ่ที่เอามาจากเรือนคนเฝ้าบ้านไว้บนโต๊ะเดินตามพี่ชายลงไปในสวนลิ้นจีสุปราณีนั่งคลำข้อเท้าน้ำตานองหน้าอยู่บนก้อนหินแบนๆซึ่งจัดไว้เพื่อนั่งเล่น หนูเลือดออกมากหรือเปล่าจ๊ะไหนดูสิ รวิวรรณเสียงอ่อนเมื่อเห็นน้ำตาเพื่อนก้มลงมองข้อเท้าที่สุปราณีกำลังคลำอยู่เห็นรอยหินข่วนยาวสามเซนเลือดออกซิบซิบนอกนั้นไม่มีรอยช้ำหรือรอยอื่นใด เดินไหวหรือเปล่ารู้สึกจะไม่มากเท่าไหร่นี่ มันปวดจ้ะ เสียงเครือละห้อยชวนเวทนาพันสุรีรู้สึกใจคอไม่ดี พี่จะอุ้มขึ้นไปบนบ้านก็ไม่ยอมว่าน่าเกลียดโธ่ถึงคราวจำเป็นก็ไม่มีใครเขาตำหนิหรอกนะครับ ค่อยๆเดินเอาก็ได้นะฉันจะประคองขึ้นไปรวิวรรณตัดบท เธอเกาะไหล่ฉันขึ้นไปนะเกาะให้แน่นๆนะจ๊ะ แต่เกาะกันไปได้ไม่ไกลสุปราณีก็คร่ำครวญว่าปวดทนไม่ไหวพันสุรีอาสาจะอุ้มแต่คนเจ็บไม่ยอมตามเคย ทำห้างแขนขึ้นนั่งก็แล้วกันรวิวรรณแนะนำตอนนี้ไม่ชันแล้วทางเรียบแล้วก็จวนถึงบ้านพักแล้วด้วย สองพี่น้องทำห้างแขนให้สุปราณีนั่ง เด็กสาวคนเจ็บกอดคอเพื่อนไว้แน่นรวิวรรณต้องทำคอแข็งเอี้ยวคอไม่ได้เลยกว่าจะถึงเรือนพักรวิวรรณรู้สึกตนว่าหล่อนเองต่างหากควรเป็นคนป่วยเพราะเหนื่อยเกินสมควร และคอเกือบจะเคล็ดท่านนายพลและคุณหญิงตกใจมากที่เห็นลูกๆหามสุปราณีมาคุณหญิงกุลีกุจอหายาแดงมาทาแผลให้และเอายาหม่องมาให้นวดข้อเท้า คงไม่เป็นอะไรมากหรอกนะหนูนวดด้วยยาหม่องพรุ่งนี้ก็หายก่อนนอนกินยาแก้ไข้อ่อนๆเม็ดหนึ่งกันไว้เผื่อแผลอักเสบทำให้เป็นไข้ประเดี๋ยวอาบน้ำอุ่นๆแล้วก็นอนพักเสียนะจ๊ะ คุณหญิงเรียกหาคนขับรถให้มารับคำสั่งเรื่องต้มน้ำร้อนสำหรับทุกคนอาบ วันนี้เหนื่อยกันทุกคนอาบน้ำอุ่นก็ดีรวิวรรณหลบไปนั่งที่ลานหลังบ้านและปลงให้กับตัวเองว่ากรรมของเราแท้ๆที่ชวนเข้ามาถึงอย่างไรวันนั้นก็ผ่านไป อาหารเย็นที่แวะซื้อมาจากร้านในเมือง เมื่อได้อุ่นให้ร้อนก็อร่อยพอใช้รวิวรรณกินได้มากเพราะเหนื่อยกว่าทุกวันสุปราณีกินไปได้ครึ่งจาน อิ่มแล้วหรือหนูกินซะอีกหน่อยสิจ๊ะเดี๋ยวดึกๆหิวแย่นะ คุณหญิงบอกด้วยความเป็นห่วง กลัวน้ำหนักขึ้นหรอรวิวรรณล้อเลียนสุปราณีทำหน้าแย่และขอตัวไปเข้าห้องน้ำแปรงฟันเพื่อเข้านอนพักผ่อน เมื่อคืนหลับดีไหมรวิวรรณถามสุปราณีเช้าวันรุ่งขึ้น ไม่ค่อยหลับจ้ะ อ้าวเหนื่อยๆมันน่าจะหลับนะหรือแปลกที่ ไม่ใช่หรอกจ้ะคือว่าฉัน ขอโทษจ้ะไม่เคยนอนที่นอนแบบนี้แล้วก็หมอนยัดนุ่นมันแข็งเลยนอนไม่หลับ แล้วก็ปวดแผลด้วยรวิวรรณเม้มริมฝีปากก่อนจะอธิบาย คือว่าบ้านพักนี่สร้างไว้นานแล้วสมัยก่อนที่นอนยางกับหมอนยางดีๆมีแต่ที่กรุงเทพ ที่เชียงใหม่ก็มีแต่ที่นอนธรรมดาธรรมดาอย่างนี้เลยต้องใช้อย่างนี้จะขนมาจากกรุงเทพก็ไม่ไหวเพราะถนนเมื่อก่อนมันเต็มทีแต่สองสามคืนก็คงชินไปเองสุปราณีรีบบอก เช้านี้แผลเป็นยังไงบ้างล่ะ ไม่ปวดแล้วล่ะเดินไหว เออดีเราค่อยโล่งใจไปหน่อยกลัวเดี๋ยวคุณแม่เธอจะตกใจแย่รวิวรรณลุกขึ้นไปที่หน้าต่างมองลงไปที่สวนตอนล่างของเนิน เช้าเช้าดอกไม้สวยมากลงไปเดินเล่นกันไหมแต่เออเธอคงยังเดินไม่ค่อยถนัด เก๋ลงไปคนเดียวเถอะนะเดี๋ยวฉันจะออกไปค่อยๆเดินหน้าบ้าน ดูสิว่าเขาเป็นยังไงบ้างไม่รู้จะปวดอีกหรือเปล่ารวิวรรณพยักหน้าหล่อนกำลังนึกถึงเรื่องเจ้าหญิงเมล็ดถั่วหญิงสาวผู้มากับสายฝนมาขออาศัยพักในวังของเจ้าชายและเจ้าชายทดลองความเป็นเจ้าหญิงของเธอผู้นั้นด้วยการจัดให้นอนบนที่นอนยี่สิบหลังซ้อนกันปูด้วยผ้าห่มอย่างดียี่สิบผืนแล้วเอาถั่วเมล็ดหนึ่งซุกไว้ใต้ที่นอนวันรุ่งขึ้นหญิงสาวบอกว่านอนไม่หลับเลยเพราะรู้สึกว่ามีอะไรไม่ทราบอยู่ใต้ที่นอนทำให้รำคาญนอนไม่หลับเจ้าชายเลือกผู้นั้นเป็นคู่อภิเษกด้วยเหตุผลว่าเธอคือเจ้าหญิงที่แท้จริงเจ้าหญิงที่แท้จริงเท่านั้นจึงจะผิวบางไวต่อความรู้สึกถึงเพียงนั้น เจ้าหญิงที่แท้จริงกุลสตรีผิวบางหน้าทนุถนอมโดยแบบนี้ลูกสาวของนายพลอย่างเราก็ไม่อาจเป็นกุลสตรีได้เราไม่เคยผิวบางอย่างนั้นไม่บอบบางหน้าทนุถนอมโถเอ้ยราศีคุณหญิงไม่มีแน่รวิวรรณธำรงศักดิ์เอ๋ยหล่อนน่ะต้องทำงานเพราะถ้าอยู่เฉยๆก็รำคาญใจลุกลี้ลุกลนถึงจะเตะท่าลูกท่านหลานเธอก็ทำได้แค่ในวงสังคมพออยู่ในหมู่เด็กก็กลายเป็นเด็กหาแต่เรื่องสนุกสนุกไปวันๆไม่มีท่ากุลสตรีเสียเลยโอ้ยอยากจะหัวเราะให้โลกแตกเหลือเกิน